ดูกันที่อังกฤษบ้างนะคะ มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อสุนัขตัวหนึ่งที่ดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร จู่ๆค่ะ กระโดดเข้าขย้ำเจ้าของอย่างรุนแรงจนเสียชีวิตในที่สุดนะคะ ต่อหน้าพนักงานของสถานีข่าว บี บี ซี ที่อยู่ระหว่างการสัมภาษณ์ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนี้เพื่อถ่ายทำรายการสารคดีค่ะ ชายชาวอังกฤษวัย สี่สิบเอ็ด ปีไม่ได้รับการเปิดเผยชื่อนะคะ ถูกสุนัขสายพันธุ์ Staffordshire Bull Terrier ซึ่งเป็นของเขาเอง ขย้ำต่อหน้าทีมงานของสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ค่ะ ที่กำลังสัมภาษณ์เขาเพื่อจะทำสารคดี ก่อนที่จะเสียชีวิตหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้เพียง สอง ชั่วโมง แพทย์เปิดเผยผลการชันสูตรศพค่ะว่าเขาเสียชีวิตจากอาการช็อกและเสียเลือด ส่วนสุนัขถูกนำตัวไปไว้ในสถานที่พักพิงสัตว์ชั่วคราว และเจ้าหน้าที่กำลังตัดสินใจว่าจะฆ่ามันทิ้งหรือเปล่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะคะ โดยจุดเกิดเหตุอยู่นอกบ้านของชายคนนี้แหละในเมืองวูดกรีน ซึ่งปกติแล้วค่ะสุนัขพันธุ์สแตฟฟอร์ดไชร์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของสุนัขสายพันธุ์ที่ห้ามเลี้ยง ตามกฎหมายว่าด้วยสุนัขที่เป็นอันตรายของสหราชอาณาจักร และยังคงได้รับความนิยมในหมู่ชาวอังกฤษค่ะ ซึ่งมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับพิทบูลเทเรีย เจแปนิสโทซา โดโกอาร์เจนตินา และฟิลาบาซิเลโรด้วยค่ะ